วิธีการเพิ่มกล้องไร้สาย Wi-Fi Kits X Series New Gen อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม สายแลน อะแดปเตอร์ กล้องที่ต้องการเชื่อมต่อ เสียบปลั๊กกล้องที่ต้องการเชื่อมต่อ เสียบสายอะแดปเตอร์ที่ช่องเสียบอะแดปเตอร์ และเสียบสายแลนที่ช่องเสียบสายแลน ทำการเสียบสายแลนที่หลังเครื่องบันทึกและสังเกตไฟกระพริบที่ช่องเสียบสายแลน คลิกขวาเลือกเมนู กล้อง ใส่รหัสผ่านเครื่องบันทึกกดเมนู เข้าสู่ระบบ กดเครื่องหมายบวก เลือกเมนู ดำเนินการต่อ โปรดรอกล้องเชื่อมต่อประมาณ 2-3 นาที หน้าจอจะแสดงชื่ออุปกรณ์ที่อยู่ IP และสถานะกล้อง ให้สังเกตเมนูสถานะขึ้นว่าการเชื่อมต่อสำเร็จ กดเมนูดำเนินการต่อ กดเมนูกลับไป กดเมนูกลับไป เพื่อเข้าสู่หน้าหลัก การเพิ่มกล้องเสร็จสิ้นสมบูรณ์